สบายดีพี่น้อง
ผู้บักผู้กว้างผู้ยศกันยับไปหาอ้ายผู้ยศให้เรานั่งแน่
ฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อมาพบกับเฮาคือเก่าพี่น้อง
ห่วย เอาเงินเบิกเงินลวงหนา
บ่าวอุ้ย Channel เปิดภาพมาเห็น
จะมีเงินเจนยามัน
เอ้ยมุ้ยกำลัง
เบิกไปต่อบัตรพร้อม
ที่ลวกมาม่าเพิ่นที่
ใช่นี่พร้อม
ตำพี่น้องนี่
น้องมึงอะ
แช่ไม่ใหญ่น้ำ
เผ็ดยังเผ็ด
เขาบ่ได้มีน้องร้านเฮา
บัตรเจ้าของหาจักจักเมิดมือใด
นะ
จ้ำให้แต่ชิบหาโคโล
สิบสี่วัดสิบสี่
อันใบขาวๆหาจ้ำให้แต่ชิบหาโคโลบ่ได้จำ
ทั้งหลุมเลยจ้ำนะ ฮะ
เบิดวันที่สิบสี่
อีหยัง
มีแต่อ้ายนั้นเราขึ้นมาบอกว่าเบิดวันที่สิบสี่เดี๋ยวไปสิบสามแล้วมาเบิ่ง
ผักแล้ว งวดหน้าจังสีนั่นบริเก็บงวดหน้าจังสีเก็บมีจักพัน
ในใบนะแบบ สิบสี่บ่มีมีแต่สิบห้า
ลูกค้าหลายอยู่บ่เชฟมุ้ยมาเนี่ย
มีจักพัน
หลาย
หลาย
ขึ้นมาแหละ
จนปวดหัว
<laughs> สิปวดหัวติห้วยลูกค้าลูกค้าหลายสิปวดหัวได้ได
ปวดหัวตัวมันบ่มีไฟซอยพี่มี่เนาะพี่มี่และเฮ็ดพิซซ่าพี่มาเสิร์ฟน้ำให้หน่อยเออ
ยัง ฮะ
เสิร์ฟน้ำให้หน่อยเออ
ยัง ใส่ผักบุ้ง
ชุดโต
ยังบ่มีเงินชื่อ ชื่อแต่ทองคำ
อืมครับแล้ว
กินข้าวกับยังลูก
จะมามัวแท้
มันคุยโทรศัพท์เชฟอามพู้นกับลูกเพิ่นพี่น้อง
หอย
ไม่ได้คุยกับน้อง
มีใหญ่โทรเงินชื่อทองเดี๋ยวมีใหญ่โทรมาบอก
ชาวพิมพ์นี่คุยกับน้อง
เอามา
ซื้อแล้วทองนั่น
ฮะ
เส้นมักไง
มันมืดมันนอนตกกองมันแตก
บอกเป็นขนาดที่การกระลูกไอ้โมย
ฮะ
แต่พิมพ์เราคิดตัวเจ้าแล้วซื้อแล้ว
พอน้อยไปใส่
มันบ่ยศนะ
จะไป จะไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้ค่ะ
นี่นะได้เห็นดิ
บ่วงมีใครบอก
นี่นะน้ำข่อยนี่ถือ
ถือไว้
<laughs> ผู้หนึ่งหาผู้หนึ่ง
ตามหาลงไปลงมา
ผู้หนึ่งอะถือไม่ใช่พี่น้อง
โอ้ย กูเห็นนางทางล่างมันถือบ่วงเนี่ย อย่าให้
<laughs> โอ้คักแล้วเขากันอำลำบาดนี่บ่ฮักอ่ะ
ฮะอีหยัง
โทรถามนี่นะก่อนโทร้ถามหาตู้โทร
เอ ยปากเกี้ยงไปไว
ฉากโลด
ถามก่อนโทรถาม
เดี๋ยวมื้อใหม่มื้ออื่นโทรหา
อืมคน
ฉากโลด
อยู่น้ำคน
ปอเต็มหม้ออาญะพี่น้อง
มื่อนี้เราก็ต้องกินละเขา
มื้อนี้เพิ่นเอ้ยเพิ่นสิตำสู่กินมื้อนี้ว่าน่ะพี่น้อง
เบิ้งให้ข่อยไป
มันจะขายดีอยู่ข้างนอกมันขายดีนี่นะเส้นมันข้าง
เต็มหม้อ
อืม
ในยัง
ไม่ต้องอัดออกอื่นใช่เลย
มันได้ขายแต่ก็ ห้อยมาให้
สาวพิมพ์สิตำเลยพี่น้อง
เราไปไต่ใส่
ตำเมตำเบิดใช่บ่
ตำเบิดนี่เนาะ
<laughs>
สีจะกูก็บอกฮู้จัก
ใส่ไข่ลูกลงไป
เป็นสีเดียวกันนะสีเหลือง
เป็นตากินอยู่บ่
ตำรวมมิตร
<laughs> ลอมฮิตไข่ลูกบ่
ใส่เบิดเลยพริก
สีเหลือง
บิดบิดเก่งบิดบิด
เทออกมานะเอ้ยลดหาอย่างกูล่างมาเรียบร้อยดอกบุ
สีเหลืองไหนดู
ล่างอยู่ห่างมาเรียบร้อย
ไม่ใช่บะหมี่มันเนาะอันนี้ก็
เก็บมันก็
ไอหมี่มันก็หลายหมี่
ใส่หมดเลย
ตำมี
อืมอืม
ยังนะเป็นนวดนะ
อืม
อืม
โอ้
มอยล้นกับมัน
อืม
ยันมอยล้น ไผอะนะคะลูกสาวข่อยไผอะนะคะ
ห้วยบ่จักชื่อก็เจ้าเจ้าก็บ่จักชื่อก็เจ้า
นี่มันดังเลยมึง
ถามคนเด็กเลงนี่ห้วย
ไผอะนะไผอะนะ
มีคนนอน
บอก
คนสวยมาเลย
นะ
อืมน้องเมนเหรอ
มาใส่มาใน TikTok เลย
นอน
เอ้ยคนสวยมาเลยพี่น้อง
น้าบ่อาบโอ้ย
โอ้ยอาบน้ำเด้อจะคู่เอานี่ใส่สีผมไปเอาหมวกไปปิด
น้าบ่อาบ
เอาออกมึงดูหมวกมึงนะ
ไว้ อ๋ออ๋ออ๋อเบอร์พิมพ์ขยับขยับไปไหนป้าเออพิมพ์ยังด่านะ
เปิดทางหนา
เอ๊ะหนังเทิง
พี่นะอุ้ยยับไปผู้
ขยับไปล้างเด้อ
ฮะ เอาไปให้เว้นกลับไป จะถ่ายพวกเจ้าก่อน
ยับจะได้หนักเลยอ่ะ
เป็น
มึงบ่เฮ็ด
ไปเดียว เอามันคือบ่เห็น มันคือบ่เห็น
ใส่ละลายจะเค็มเนาะอมวย
ไม่ยังนะ
น้ำพริก
น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า
ใส่อีกแปลก
ป้าชิดาสั่ง เอ็กซ์ แอล ไปดิ
เท
เออ
เทลงนี่แล้วอ่ะ
อืม
นี่ป้าหมกหน่อย
อืม
พอบัง
โอ้สี
ไหนเมื่อต้นน้
ผมน้องเม่นงามขนาดพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำน้าบ่อาบนี่
โอ้ยตีแขนจะได้เขาไม่ได้อาบคืนเนี่ยแล้ว
ไม่ได้ถือกัน เอาเลยมวยเอาช้อนมาชิมดู
เออ อืม
มันรอยังมันดินยังก่อนค่ะ ลิ้นตกไผ่เพราะเอ้ยใจคิดว่าเฮาสิได้บ่หรือบ่ได้ ที่จะฮู้นำมันเนาะ
อะไร แซ่บบ่
บ่ได้แตกนะลูก
จาง แต่ว่าเนาะเออมวย
จาง
ใส่เบิดรถบักมีบักหลายๆนะ
อืมอืม
คักแน่เด้อคุณเจ้าเอ้ย
เป็นนัวก็ใส่ไปเลยเนาะ
เขียนให้ยืมใส่กันเออใส่เบิดรถ
อืมอืมอืม
อืมอืม
ใส่เบิดรถ
โอ้โหจิโดดก็แบบนี้เลย
อืมตัวแมว
มักนาวบ่พออุ้ย
ตัวแมวตัวแมว
มันบ่สมเนาะ
อืม
คือออกมาทีเดียว
นางก็ได้มือนางกิน ชิมก็เด้อ
อืม
โอ้มาถึง ปลาเค็ม
เค็ม เค็มเนาะ
โอ้ยบัดใส่อันนี้มันก็จะ
แจ่วมันใส่น้ำอร่อยอร่อย
อืม
อืมเจียวมันก็มีแหละ
มาลองใส่ดูจากถุงหนึ่ง
อืม
อันนี้เอามาโหยใส่โรด
หยิบได้สองใบ
เอามันจะคนกันเนี่ยคนมันละเอียด
โอ้ยเอาคนคนละเอียดคือกัน
ก็แล้วพอจะเห็น อ่า
มันบ่ละเอียด
แม่แม่ตุ้ยจะเมาแล้วนะเสียเรา แม่ตุ้ยเมาแล้วเสีย
คักเลยเอาน้ำใส่บอกเอาน้ำใส่มันมีบอก
เอา
ข้างหน้า
อืมใส่
เอาพอน้องเอามาเอามา
TikTok พี่น้องไปเล่น TikTok
เจ็ดช้อนสามช้อน
หอย เอามาหอยมา
อีกอีกอีก
อ้าวมึงสิสดน้ำนะเดี๋ยวนี้นะ
เออ
อื
อืมกินกัน
ม
ใส่ จะว่าสิเค็มสลาวก่อนสลาว
เธอเล่าจะก่อน
เอา
อืม
ได้หาใบ
จวดจวดจวด
เอ้ยเจือดเจือดเจือดนั่นน่ะ
เครื่องปรุงบ่พออันนี้ค่ะ
เอาอันนี้ใส่เนาะ
อืม
แม่ยังบอกพอเป็นนัวเกลือจ้อนโดด
ปลาแดก เอาบอลออกมาให้มันแน่ ให้มันนอนตักกิน
ป้าเออมวย
แซ่บแล้ว
อืม
เอาแล้วเป็นยังน้ำปลาบ่น้ำปลาบ่
อะไรอ่ะมันเป็นอะไร
อืม พอแล้ว
เอาบีบลง
จะชิมน้ำมันเออมุ้ย
อ๋อแป้งนัวกูกับมีกูลืมเอาแป้งนัวพี่แป้ง
น้ำตาลเบิดน้ำตาลจะมีนะ น้ำตาลมาใส่อีกด้วย
มีแต่เกลือ
บ่ไหม
บ่มีน้ำตาลมีแต่เกลือ
เด้ทงยางทงยาง
เออยังมีอยู่
เอาใส่เออน้ำตาลให้แล้ว
มันแม่นเนาะ
มันเป็นแป้งนัวอีกแล้ว แป้งนัว อืมจะว่าอะไร
มันแม่นถึงเป็นนัวเอามาไปสัก
แป้ง
ชิม
เลยเอาเป็น
นัว
มึงดู
นัวมา
แป้งนัวฮะ
ของปลาตัวนี้เลย
บ่ได้แม่นน้ำตาล
มามาตัวนี้
มุ้ยบ่วงนะมาดูจากชิมน้ำ
ร้อยพี่น้อง
เอาเอาอันข้าวผัดกะ
อืมหน้าตาหน้าตาครับ
มากะเมนกะ
จานนะ
หน้าตาเยอะ
แบ่งใส่จานเอาเด้อ
ตำ ตำมาม่าพี่น้องเรียบร้อย
เอาอีเม็ดเอาเห็ดให้อ้ายมึงแกะให้
ข้าวผัดกากกากแห้งกากหมูบอก
นะอยากแบ่งพยายามตักใส่ถ้วยใส่จานก็ตักเด้อเอา
พี่น้องมากินน้ำกันตอนนี้ก็กันกินเลยพี่น้อง
ใส่ไว้ที่รถ จะได้ใส่
เด้อพี่น้องเด้อ
มึงใส่ผ้า
เอามา
กิน
อันนี้ก็ได้อี
ปอกไข่เอ้า
ตำมาม่า
เม็ดเด้อ
มีทางบ่คือกันบ่
พี่น้อง ใส่ไข่
เอาไปหาไอ้ไอ้ไอ้อามแน่ใส่ลูกแน่
ใส่ไข่ให้ใส่กระซาม
เอาเอา
ใส่กระชาม
เออ
ใส่ไข่น้ำอีกปาดลงอีกเลยพี่น้อง เนี่ยแซ่บๆมา
เอาน้ำปรุงไว้ทางกลาง
เยอะ
คือบ่เอาลงน้ำกันหรือบ่เป็นยำอยู่
เอาลงรถเอาลงรถเออ
อย่าอย่าคนมือ
โอ้ย
อาจโปเห็นเบิดทุกคนเด้อพี่น้อง
อย่าใส่
เราพิมพ์อยู่ไกล
ยาไปซื้อไม่ได้
มันกินไก่
ซื้ออยู่ใจ
มามามา
แจ๊กมันเผ็ดอุ้ย
ไม่ใช่ยังเนี่ย
ใส่นี่เหรอ
อืม
มึงใส่ยัง
แบ่งเอาลูก
เราไปชิมดู
ฮะ
อืม
ใส่แล้วมึงเนาะ
แล้ว
โอ้
เฮ้ย
พิมพ์ก็เฮาสู่ชีวิตแห่งเลย
เมด บ่เมดบ่เมด
ขั้นมือใดนี่สมผัก
หมู่บ้าน
บอก เหนียวผักเนาะ
เมื่อเจ้ายก
เบิ้งเขาอยากเบิ่งลูกชายค่ะ
อืม
ไม่ใช่ลูก
กินข้าวกับเมียห้องห้อง
นี่สมผักพี่น้อง
สองคำ
เอาบอกเอื้อย
กินข้าว
มี
ซื้อๆหาย
อะไรมือห้องห้องได้
มวยเป็น
อืมเดี๋ยว
คน
กลับมา
ขั้นพี่น้อง
กลับตีสอง
บักถึงซองบอก ลูกชายกลางบอก
อืม ไทยพอมัน
ผู้สาว
มาถาม เนี่ย
ผู้บ่าวสักหน่อย
ว่า
ไฟเขา กินข้าวแล้วลูก
กินข้าวเด้อ
เจ้ามีละ
แจ่วมันเอามาเลยแจ่วมันค่ะ
มันก็เลย
ตัวใหญ่เลยค่ะ
โทรศัพท์ โทรกับเราไปคนไม่ได้ไปพ้นนะเขาว่าน้ำเล่าแน่เราอะไร
กินละ
ผู้น้อยแล้วใช้ไปพ้นเขาว่าน้ำเล่าแน่เจ้าเห็นยัง นอนอยู่ แต่แต่ว่าอย่างนั้นนี่มันถามอย่างนั้น
เห็นจะเราพยายามเบิ่ง
จักเดี๋ยวช่วงมือ
ก็มันเผ็ดเลยเอ้า
ให้ลูกให้คอได้หมดเลย
บ่ต้องคอนะกินโลด
มึงก็ว่างไว้ก่อนทำในมือมึง
ไม่ว่างในรถหัวมีเนาะ
สวยผมใส่ถุงยางเลย
อืม
บ้า
เลือกตรงในทางหาอ้ายมา
น้ำมันไหลเอาเลย
เนื้อปงไข่ ใช่
ผิดแห่ง
หาว่าน้ำแม่มึงอ่ะ
กินข้าวเด้อ
อืม แซ่บพี่น้อง
อีนางกินข้าวเด้อลูกมึงเห็นยังอันนั้น เอาเลย
เอาเลยโอ้ย
อืม
เจ้ากินข้าวแล้วบ่ลูก
เหิมมาเหิมไม่ให้น้ำมันเหรอให้มันอาเรา
เอา
อาปากกระป๋องป่อง
เป็นยัง
ให้เอา
ลงมาเมื่อนี้แล้ววะอ่อนมืออื่น
เออมึงอย่ามา
เออเออเออจะถามเราได้เราอันใด
เดี๋ยวไป
ถามแล้วบอก อืมอืมอืม อืม
โอ้ เชฟอาร์มกินข้าวผัดกับหมูบ่
ผัดเองขายเองบุหมดกินเอง
บ่ โอ้
มือใดสิมาน่ะ
ยังบูฮูถามงานก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวนี่ก็จะประกาศจะได้คนอยู่
ถ้าแน่ว่าตกลงว่าได้เลยวันศุกร์สินะปะแปะ
ค่ะห่านอยู่ค่ะ ห่านสเต็กค่ะก็จะประกาศจะได้คนอยู่
ไปเรา
มื้อนี้วันหยัง
เล่าให้แล้วเว่าเอง เราอ่ะคนลาวคนไทยก็สิเอาเราอ่ะ
อืมอืม
เออคะแนนมันได้งานสิให้ดอกเงินขารถน่ะ กินตำหมี่เนี่ย อืม
ไข่ไอ้มุย
มีงานก็เอาเงินน้ำมัน
ไอ้มุย ไอ้เรา
ป้า
ป้าเจ้าสิลงมานะ
บ่ลานลูกละ
ลูกเรา
อืม
สมพักอันนี้เป็นไรขนาดเนาะ
ก็มันถม
อืม
เนี่ยเอาใส่ตู้นะ
อืม
อืมไอ้มุยถ้วยเฮาล้น
อืมพอมา
เจ้าขึ้นเขากับหยัง
เย็บห้าบาท ไอ้นายเราขอขึ้น เราบอกกินนะกว่าเราอะ ของหลานไหนเราผากซื้อหลานข้างห้องผากซื้อ
เออ ฮะ
หนา หนาคือมุย
กินไข่ลูกเขาเจ้าซื้อมากเขาเจ้าไปต่อบัตรเขาเจ้าซื้อไข่ลูกมา เด้อฮะพออุ้ยมึงซื้อเด้อฮะ
อืม
อืมมาเด้อ
ฮะ ไปต่อบัตรมือหันไปสองคน
แม่ไปต่อบัตรมาลูกเอ้ย
แม่ไปต่อบัตรหาแม่คุณไปต่อบัตรมาแล้วซื้อให้กิน เห็นแล้ว งอยคอปลาตะปอด
อย่าเสียนายอย่าเสียนายกิน
ติดป้าเห็นเนาะ
งอยคอปลาตะปอดอยู่เออ
อืม
นอนน้ำป้าบ่
นอนกับเขา
กอดคออยู่
กับน้องทำไมมัน
เออ
ผู้หญิง
เออก็
ลูกเจ้ายัง
ลูกสาวน้อยมันฉลาดบ่นะ
นอนในเรือนนอนแล้วเนาะยังไปนอนน้ำ
นวันคุยนำลูกค่อยเชิญ ขอเงินอย่างเดียว
แต่นอนทำไมมันแหละผู้บนนอนมันก็นอนกับ
หลานเขาถาม ถามมาคู่มือโทรไป
นายกับนอนกับ นายผู้ใหญ่มันก็นอนบนหนึ่ง
เอ้ยไม่มือเด้อสิมา
มันก็พอนอนกัน
มาอย่าลืมขนมเขาเด้อมันเรา
มามามา
น่ะมันจะกินขนมเหรอ
อืมมันจะกินขนมมันยังวะ
เออเออมาผู้
มาแล้ว
เจ้า
เดียวกับมาโลดเลยจะเป็นอีสัง
มีพอไปหลัดเอา
ไปหับเอามอซิสเจ้ากันดี
จะย่านอย่างเนาะ
จะไปรัดเอามันอยู่ดอกอยู่มอชิดนี่
คุณอามกินเด้อไข่ลูกเนี่ย
มาโลด เออเออ อืม
เมียบอกว่าไงเนี่ยบอกคอขยับอยู่แล้วปะ บัวไอ้อามกินเด้อบอกไข่ลูกเลย
มาโลด
อืมบ่แม่นบอก
มึงเห็นบอกกูเห็นแต่บักแก่งนะมึงเห็นบอกกูยังหอกกรุงเทพเลย
บอกเรากินไข่ลูก
ก็ว่าไอ้อามกินเด้อใครรู้
กินโดดเด้อไออาร์มไข่ลูก
มึงเห็นบอกกูเห็นแต่บัก
นะ
อืม
แก่งนะมึงเห็นบอกกับอามมึงฮะ
คะแนนเป็นรุ่นนั้นยังหูแวว
เขาไปพบปะกูยังมาหอกกรุงเทพเลยสอยังวะ
ผักบุ้งจะหายไปเบิดแค่เบิดแอม
เขาสดแล้วกันดิ
ตัวเอาลายบอเอาลายบอเอามันแล้วก็แล้ว เออ เรียน
เออเออพิมพ์ไอ้อามเอาลายๆเด้อใครรู้
เรียน
เออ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 
เออโบแมนเอาลายๆเด้อพวกบ้งค่ะว่ะ
อาปง
เออเออลูกเออมีแม่เท่า
เอาไปพิมพ์กับไปนายบัวเอามัน
เขาจน
นี้แหละกิน
เอาอีกนาที
เขาจน
ข้าวซะ
พอแหละ
ตบลังเขาเพิ่นว่ากินนี่เปะเปะเปะ
พอแหละ
โทรก่อนแล้วจึงโทรหาแม่ใหม่เด้อ เออ เออเอออืม อืม
กินเขาแล้ว
อีแม่เท่านี้แหละกินข้าวซะ
อืม
บอกเป็นค่ะ
ก็เป็นทนลูกไอ้หมุยนะ
ลูกเฮาบ่เห็นถามว่า พ่อแม่กินข้าวหรือยัง มีแต่พ่อแม่ถาม
โทร โทรเมืองเว้นนี่มันหายหัวเจ้าอีก
อืม
โทรมันยังมันวะ
อืม
<laughs> ตอบคำเดียวนี่แหละแล้ว
อืม
มันก็เอาโทรศัพท์ไปให้พ่อใหญ่บัดนี้
นะครับว่า
อืม
ก็ไม่มาเจียกคุยนำ
อืม
ร้านหนหยาดแม่ฉันจะไปบอกเขา
อืมลืมเอาผักปักซ้ายมาใส่เนาะ ไปตำใส่เสีย ผักปักซ้ายผักขึ้นซ้าย
จะไปกินเบียร์
ไปลงสายนะฮะนะ
ตานะบอกฉัน ผู้สาวสับน้อยแล้วเขาเนี่ยมันเอา เอากบหัวได้หนังเต็ม
ใช่
เออ
จะหนังหนุ่มเต็ม
เรียนอยู่นะ
อยากอายตา ตัวเรายืนหลุมเด็ก โอ้ผู้ชายทำหน่อยแล้ววะ
อืม
คนแน่มึง หมวงเขาตายแน่มึง
จากเลยนะ จะฟ้อง
แต่มาอยู่นะเขาก็นางใส่แว่นถามมือนะ จะย้ายบ้านเหรอเราถามมือนะ
ไปที่ยายมา
เอามืออีพลที่เมื่อเด้เราถามอ่ะ
อ๋อ
ย้ายบ้านไปไหนเรา
มันก็ถาม มือก็ถามอยู่ได้
เราไปถามเขาก็เห็นมือเราถาม
มีตาเท่าห้องข้างหลังมันถาม พี่สาว ไอ้ผลไปไหนวะจันอ้าวรู้จักไอ้ผลด้วยเหรอรู้จักสิ
เอ้า
เขาเป็นคนบอกสื่อเขาพูดอย่างนี้นะเออ
พังกันจีเปล่า
ถามบ่อยอ้อมนะ
มือ มืออีพลยังไม่ได้เมื่อหามือนะเราถามว่าหนูหนูชื่ออะไร
อืม ก็เลยบอกว่า ถาม
หนูชื่อมิ้นค่ะนางผล
อ่า
น้องมิ้นเราเราเราถามเหมือนเขาบัดอย่างคือพออีพลมือนะ น้องมิ้นมามา
เกี่ยว
แต่เรา
แต่อาบน้ำหรือ
เกี่ยว
รู้จักได้
ยัง
ไหน
เมื่อวานเนี่ยเราอะทำไม
เดี๋ยวใครดูเดี๋ยว
ทำไมไม่เห็นน้องผลเลยเขาบอก
เดี๋ยวดิ
เราอ่ะ
ก็เลยบอกว่า
น้องมิ้นมาแต่อาบน้ำเหรอ
น้องผลกลับบ้าน
นางพลแนมเบิ่งหน้าเฮาเอ้า
ทำไมหรอถามทำไมหรอคิดถึงเปิ่นว่ะ
พล แนมเอื้อยเฮาเลยว่าอ้าวพลเราคือหูสื่อกูคงกูบอกสื่อสื่อมึงไปสื่อสื่อมึงไปสื่อกูเรามันแบบป้าอีห่าเนี่ยว่ะแล้วเราถามเฮาแล้วน้องคนนั้นล่ะชื่ออะไรหนูชื่อน้ำฝนค่ะ เอาก็บอกแล้วอะเอ้าอีห่ามึงคือบอกสื่อกูเรา บอกอย่าห้องเขาด่าอีพลแต่ละมือไปด่าด่ามึงเลยอีตานี่แหละ
วันนี้เพิ่นว่า จะไปยุ่งหยังกับเราจะไปเว้าเห็นหยังกับเราอ้าว เราถามมันได้จ้ะ
ถามแล้วเราจะถามตลอดเนาะ อันสั้นชื่ออือถามไปเลยแต่แล้วขึ้นไปห้อง
เราเคยถามเราถามเลย
ยายนะขึ้นเที่ยวขึ้นเที่ยวขึ้นอยู่
กินน้องยายนะเราก็ได้กินเลยนะเนาะ
อืมนั่นล่ะ
เราบอกว่าเราเลยเขาด่าเรามือนะ
ขอ
อันนี้คือกัน
ด่าแล้ว
น้ำปลา
เล็กคน
จะขอน้ำปลาก็ได้
อิ่มแล้ว
เออบัดคนเคยถามมันถามได้ป่ะนี่เนาะ
จะไปเอาน้ำมันนะเขาบอกเอาน้ำมา
บ่
เด้น่ะข้างหลังนี่ประตู
เรายังไม่ได้ถามเรายังไม่ได้ถาม
เฮาบ่บ่ได้กล้าว่ามันได
คือเราไม่ได้ว่าน้ำบ้านเราไม่ได้ปากน้องเฉยอยู่
อ้าวบ่เว้า
เขาด่าเขาด่าแล้วมือนะเราอย่าถามเขาเลย
เราไม่ได้ว่าน้ำเฮาเลย
ตะกี้กันตะกี้เด้งกระทำนะอยู่ถามขึ้นไปไปก็ไป
เราก็ถาม
ใครจะเก็บ
เลยครับ
ใครจะกินเป๊ปซี่มากินน้ำเอาไปเด้อ
เมื่อให้นางขึ้น น้ำกันเราก็ถามอ่ะ
แล้วแนมนาคือแล้วก็อย่าเลย
ใครจะเอาเป๊ปซี่นี่
ลงเอาเอาขึ้นมา เอาลงไปของเขาของน้ำเอาก็ถามว่าน้องคนที่ขึ้นไปกับพี่สาวอะชื่ออะไร หนูไม่รู้จักชื่อเขาค่ะเอาเหรอวะ
ไม่ได้เคยเว้านำถาม
ไป ไปด้วยกันทำไมไม่รู้จักชื่อกัน
อืมครับบอกต่อบอกต่อมัน
เว้าแล้วน้องกับปากเฉยอยู่
เขาด่าได้เฮาเขาด่าแล้วมือเราอย่าเลยด่าอย่าว่ากับเขาเลยมือนะ ง่วยไปเปิดประตูห้องหมู่ไปสิบ่หายเนาะ
อีข้านบอกเราบอกแล้วเราสิเอิญเลยนะ
เอ้ยกับปากเลยอยู่
อืม
ทำอะไรหนูพลังหัวเขาก็เธอปากเลยอยู่
แต่เขาบอกกินบอกกินแล้ว
กินข้าวนะครับคุณน่ะเอ้ามือน่ะเดี๋ยวบอกสิเขาว่า เขาว่าอุ้ยเขาว่าตกใจอะไรจ๊ะตกใจคุณลุงเรียกลุงอีกแล้วเรียกพี่ได้ไหมอ๋อคุณครับคุณตา <laughs> เขากระแหลนขึ้น อ๋อแอะงอให้อ๋อแอะกลับเขาบอกโลดเขาเป็นคนว่าเจ็บอยู่แล้วเขาว่าเอาใส่ให้แล้วเขาบอกสิมือน่ะ เขาว่าเปิดห้องคนอื่นไม่มีมารยาทเลยเขาว่า เขาก็จมไปแล้วเป็นอย่างโตเป็นควายอยู่แล้ว <laughs> เขาว่า เราก็
กำไปเปิดห้องบางยนนะกูยันถือตีนมันไงายหลังตรวจมาแล้ว <laughs> บ่ต้องบ่ต้องว่าอีหยังหลายเรื่องแล้ว
บ่กล้าเปิดหรอก
น้อยคนบอกว่า
บอกไอ้เหรอ
มันก็หูคือกันเนาะว่าห้องมีผู้ชายเนาะมันคือผู้เปิดอืม
แม่น
แม่นมันก็หู้อยู่
อืม
เวลาห้องห้องเขารู้เบิ้ง
แบบมันลวงโพดหนาแน่นอน
อืม
กินอิ่มเลยพี่น้องนี่เลยพร้อมกัน
พี่บ้าเนี่ย
นี่กับข้าวเฮา
พี่บ้าอีกนะครับ
แนวกินเฮาแหละพี่น้อง
เอาน้ำให้บ่าวอุ้ยกินเอาน้ำก้อนข้างล่างจะเอาน้ำก้อนตักน้ำก้อนไปลูก
ไฟบรินเจ้าครับ
เอาละพี่น้องที่จบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า
ใช้ทำก่อนเนาะ
น้ำน้ำ
มักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปแล้วพี่น้อง
พี่บ้าอียังวะพี่บ้าอียังเลยลืมเลย
บ้านไหน
สบายดีและ
เออมันมาไอ้แม่
สวัสดี